สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องใหญ่แหล่สายจวดอีกเทื่อครับ มื้อนี้ได้ออกมาสวนนะครับ มาอัปเดตมาเบิ่งสวนครับ หลังจากบ่ได้มานาน เพราะว่ามีภารกิจที่ต้องไปเข้าเมืองครับ ดูแลทางเมือง ก็อาทิตย์กว่าๆครับ กลับเข้ามานะครับ ครับ จะเห็นว่าช่วงนี้ฝนตก ฝนตกบ่อยนะครับ ตกคู่มื้อ แฮงแน่ค่อยแน่ครับ น้ำก็รู้สึกว่าสมบูรณ์พูนสุขครับ ดินก็เละนะครับ ต้องไปมาต้องระวัง อย่าออกจากถนนเดิมนะครับ ถ้าออกจากถนนเดิมก็คืออันตราย มีโอกาสฟรีนะครับ มีโอกาสรถติดได้ครับ มาแล้วก็บ่มีหยังหรอกครับ ก็มาส่องเบิ่งนะครับ โดยเฉพาะก็มาเบิ่งหน่อไม้นะครับ เผื่อมันยังพอเอาไปแกง เอาไปทำประกอบอาหารได้นะครับ ครับ ช่วงนี้ เอา เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิเอารถประจำตำแหน่งนี่ออกไปเอา หน่อไม้ก็บ่หลายครับ หกกอ เจ็ดกอ ที่จะใส่หาพอได้อยู่ได้กินครับ นี่กอแรก ตัดเอาครับ <coughs> ครับ ตัวนี้ยาวปล่อยครับ ยาวขึ้นไปก็ปล่อยมันไปนะครับ เอาเฉพาะตัวใดพอเอาได้ครับ ดูแลไป ได้ครับตัวนี้ แหนงมัน ตัดทิมครับ ตัวนี้ยาว นะครับ ถือว่าปล่อยไปครับ ให้มันเป็นลำ เพื่อใส่ประโยชน์ต่อไปนะครับ ครับ สองเดี๋ยวหลง <laughs> เคยหลงหน่อไม้บ่อย ตัวนี้เป็นยังไงได้ครับนี่ ตัวนี้ก็อันนี้ เอาได้อยู่ครับ โอเคครับ สามกอ นะครับ ก็ พอได้แกงอยู่ ปอกออกก็บ่หลายนะครับ ก็ส่ำนี่ล่ะ ตัวยาวก็ให้มันยาวไปครับ ครับก็เริ่มอันนี้แน่ละ ต้นบักลิ้นไม้ลิ้นฟ้าเฮานี่ก็ออกหมากแล้วครับ ตัวนี้มีหมาก ต้องรอเบิ่งนะครับ แก่ไวเท่าใด เดี๋ยวสิมาเบิ่งบักเขียบหน่อย บ่สมบูรณ์ครับ ผลดี เบิ่งกอนี่ก่อนครับ กอนี่บ่ค่อยออกก็คือเก่าครับ บ่เห็นโผล่เลย อาจจะหยุดในการออกหน่อนะครับ แตกหน่อออกหน่อ อ๋อ บ่เห็นครับ มาทุกครั้งเสียบ่มีอยู่นี่ครับ บัด บ่มีครับ โผล่ยาวให้เห็นก็บ่มีครับ คือเบิดแล้วครับ ตัวนี้มีครับ มีครับ เอาครับ หน่อยๆ นี่ก็เอา แกงแซ่บ ตัวนี้ก็ขึ้นมาครับ ถ้าปล่อยไปก็ได้หนียาว ปล่อยซะ แล้วก็แตกหลายนะครับ แตก อ่ะ ถือว่าปล่อยแล้วครับ บัดนี้ คงจะหมดเทื่อสุดท้ายแล้ว <laughs> ออกอีกอาจสิบ่หลายนะครับ บ่หลายครับ หน่อไม้ไผ่นี่บ่ค่อยเป็นครับ บ่คือหน่อไม้โตหยัง อันนั้นเขาอยากหลาย หน่อไม้ไผ่ ไผ่หยังเกาะ ที่เขาปลูกนิยมนะครับ แต่มันบ่แซ่บนะครับ แกงบ่แซ่บนะครับ โอ้ มดแดงส้ม กัดบ่ค่อยอยากออก กัดจำ กัดขานะครับ นกเป็ดครับ บินขึ้นสองโตครับ น้ำขึ้นก็ธรรมดาครับ นกเป็ดมาอยู่ แต่ว่าก็สิ เขามาจอบอยู่ดอก เบิ่งทรงนะครับ พวกมือปืนเขา ครับ คันน้ำขึ้นจั่งซี้ก็นกเป็ดนะครับ มาอาศัยหาปลากินแถวนี้ครับ ไฮ่นี่ น้ำขึ้นครับ แต่ว่าก็ขึ้นเท่านี้ เพราะบ่ได้อัดน้ำใส่ เพราะบ่ได้ปลูกข้าวครับ อัปเดตให้เบิ่งครับว่า ช่วงฝนตกเร่งมันขึ้นส่ำใด นี่แหละครับ แต่ก่อนนี่ถ้ามันขึ้นคักๆ นี่เดือนสิงหากันยานี่สิเต็มเด้ สิล้นคูเลยครับ ล้นคูมาหานี่ พอน้ำออกมันจะออกตรงนี้ครับ ออกตรงศาลานี่ นี่ ตัวนี้ลงไปพุ้นนะครับ แต่ปีนี้ตกอยู่ มันบ่แห้งนะครับ ถ้ามันแห้งจักสองสามมื้อต่อกันนี่ โอเคครับ ครับ หนองนี่ นี่หลังคูครับ มีท่อประมาณ 80 เซนอยู่นี่ครับ ให้น้ำไหล จะไหลลงมานี่เป็นฮ่องครับนี่ นี่เห็นบ่ครับนี่ ตัวนี้คือซีเมนต์ เบิ่งแล้วเขาก็เป็นลักษณะขุดนะครับ ขุดอาจสิใส่ๆ นะครับ ตัวนี้ครับ ครับ ตัวนี้เป็นลีเก่าครับ บ่ได้เฮ็ด มันเพพังเบิดล่ะครับ ลงไปหาไฮ่นาไฮ่นี่ครับ ไฮ่ใหญ่เลยครับ แต่ว่าตัวนี้อาจสิเป็นฮอยเฮ็ด อาจสิเฮ็ดให้ปลาขึ้นมาครับ ช่วงปลาขึ้น หาปลาขึ้นมาแต่นี่ครับ ครับ เขาออกใบเหลืองเหรอ จะเป็นหยังนะครับ น้ำถึงครับเบิด แต่ว่าหันเขาทางนี้มันบ่มักงาม ปุ๋ยนี่ก็หว่านอยู่ ทางนั้นจะตายเห็นบ่ครับ ช่วงนั้น ตรงนั้น แปลกอยู่ อยากตาย มันใหญ่ก็ใหญ่บ่ทันครับ ลักษณะคือเขามากา ปีนี้จังบ่ทันเป็นกอ เขาบ่ทันเป็นแตกกอครับ ช่วงของจะเดือนบ่ละ ปลายเดือนกันยานะครับ แตกกอแตกหยังขึ้นครับ น้ำมี ก็ขึ้นบ่หลายครับ น้ำออกบ่ได้เด้ แต่ว่าก็ขึ้นบ่หลายหั่น ฝนตกมันก็คือตกคู่มื้ออยู่ แต่มันคือตกบ่แฮง เขาเอิ้นตกรินไปตามพายุเข้า เห็นว่าพายุเข้าครับ ตามจริงมันต้องเต็มไฮ่นาไฮ่นี่ครับ นี่มันบ่ทันขึ้นครับ มันก็ส่ำนี่ส่ำเก่านะ ผมมองเบิ่งก็ส่ำเก่าครับ ปรับดีๆ เอาขึ้นทางนี้ก็ได้ครับนี่ ขึ้นมาเลยนี่ เฮ็ดทางขึ้นนี่ บ่อนี่ก็คือบอกไว้แล้วครับ เลี้ยงปลา อาหารยังคือเก่า ห้ำยังใส่คือ เขากินบ่ได้หรือจั่งใดล่ะ ก็เลยบ่หัวซานำ เอาปล่อยไว้นี่แหละครับ ให้มันค่อยดมกินไปครับ ครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเถียงนาสวนใหญ่แหล่นะครับ ก็ยังดีกว่าบ่มา มาส่องเบิ่งครับ ครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม มากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นะครับ ขอขอบคุณครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ